สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ได้นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากอีกแล้วค่ะ ก่อนสิไปเบิ่งคลิปกะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเลยเด้อค่ะพี่น้องจ๋า แนวทางเลขลับพระครูบาบุญชุ่มค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 8 ปี 63 งวดที่แล้วนี่เอาลงให้เบิ่งมีอยู่ 6 ใบเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่เข้าจักใบเลย งวดนี้ก็เลยเอานำมาฝากค่ะ สองใบ สองชุด อันนี้เป็นชุดที่หนึ่งนะพี่น้องค่ะ ชุดแรกประเดิมงวดใหม่ งวดเก่าบ่ถืกกะแล้วไปค่ะ งวดใหม่มาค่ะ ตามต่อค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำจ้าพี่น้องจ้า งวดที่หนึ่งให้มากะ 3113 705 570 ค่ะพี่น้องค่ะ นำไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อ อันสิของจริงหรือของปลอม ของแท้ของบ่แท้ อันนี้ก็บ่ฮู้นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ่แม่นบ่ฮู้นำค่ะ บ่ฮู้ บ่ฮู้เลยล่ะค่ะ ว่าอันไหนมันของจริงของปลอม แต่ว่ามันก็สิมีคนบอกว่าเป็นของจริงเบิดนั่นล่ะจ้า ว่าซั่น แล้วแต่ไผสิเฮ็ดขึ้นมาว่าซั่น มันคนละเจ้า คนละแอด คนละอาจารย์เฮ็ดซื่อๆ ว่าซั่น แล้วมีอีกชุดหนึ่งมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ มีอยู่สองชุดนี่ นี่ชุดที่สองค่ะพี่น้อง ชุดที่สอง เลขลับพระครูบาบุญชุ่มคือกันค่ะ อันเบิ่งหนึ่งหันแผ่นสีขาวๆ เนาะ อันนี้แผ่นสีเหลืองๆ ถ้าพระอาจารย์นั่งก็บ่คือกันค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วบ่เข้า งวดนี้ก็ลองตามเบิ่งค่ะ เผื่อมันเข้า เผื่อมันมีเนาะพี่น้องเนาะ 7117 832 238 เอาไว้ถ้าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อจ้าพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเลยเด้อค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำจ้าพี่น้องจ้า สำหรับเลขลับพระครูบาบุญชุ่ม งวดนี้นะคะพี่น้อง งวดวันที่ 16 เดือน 8 ปี 63 เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 ค่ะ ร่ำร่ำรวยรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ จ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเลยนะคะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า